บทที่500การเผชิญหน้าอีกครั้ง สถานที่ที่เหล่ากุ้ยชิงเช่าเป็นเวทีการแข่งขันพิเศษสำหรับวิทยาลัยเชรคซึ่งจะใช้สำหรับการแข่งขันภายในของวิทยาลัยเวทีการแข่งขันมีการติดตั้งเกราะนำทางวิญญาณแบบพิเศษและระบบซ่อมแซมตัวเอง ช่วยให้นักเรียนสามารถเล่นอย่างเต็มที่ตามจุดแข็งของพวกเขาภายใต้เงื่อนไขของการได้รับการคุ้มครองจากครูความเป็นไปได้ที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสมีน้อยมาก แน่นอนว่าราคาเช่าสถานที่นั้นไม่ถูกเลย เมื่อทั้งอูหลินและอีก6คนมาถึงหลัวกุ้ยซิงและอีก5คนก็มาถึงแล้ว ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นนักเรียนมากกว่าครึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่1ก็มาและหลายคนในชั้นเรียนที่1ของชั้นประถมศึกษาปีที่2ก็มาด้วยหยวนเอินและเล่อเจิ้งอยู่ที่นั่นทั้งคู่ ทั้งอูหลินเดินไปที่ด้านข้างของหยวนเอินและพูดด้วยเสียงต่ำคุณมาที่นี่เพื่อสอดแนมสถานการณ์ทางทหารหรือไม่ หยวนเอินชำเลืองมองเขาอะไรนะคุณไม่กล้าให้เราดูเหรอ ทั้งอูหลินยิ้มฉันเกรงว่าคุณจะสูญเสียความมั่นใจหลังจากดูมันล้อเล่นหยวนเอินทั้ง3คนเทียบเขาไม่ได้ หยวนเอินพูดอย่างเฉยเมยงั้นรอดูกัน เล่อเจิ้งอยู่เข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้ม อูหลินเรามาสู้กันใหม่คราวที่แล้วฉันไม่มั่นใจนิดหน่อย ทั้งอูหลินกล่าวว่าลืมเรื่องการต่อสู้แบบกลุ่มไปการต่อสู้ตัวต่อตัวไม่เป็นไร เรารอได้ทุกเมื่อ ดวงตาของเล่อเจิ้งอยู่เป็นประกายคุณพูดแบบนี้อย่าเสียใจเลย ทั้งอูหลินมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจากรู้ว่าเขาได้รับการเลื่อนขั้นเป็นวงแหวนที่4เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราจะเสริมดวงกันสักหน่อย ดวงตาของเล่อเจิ้งอยู่แข็งเขารู้จักถังอูหลินดีผู้ชายคนนี้ไม่เคยเดิมพันที่ไม่แน่นอน ดังนั้นเขาต้องมีบางอย่างที่พึ่งพาได้โชคดีที่วันนี้มาถึงมาดูกันว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาไปถึงไหนแล้ว ในเวลานี้เหล่ากุ้ยชิงและอีก5คนได้เดินไปทางนี้แล้ว เหล่ากุ้ยชิงและเดินนำตามด้วยอีก4คน ปีการศึกษาผ่านไปทุกคนเปลี่ยนไปบ้างความเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนใจเย็นกว่าตอนเข้าโรงเรียนในปีนั้นมาก หัวหน้าหน่วยหลัวกุ้ยซิงเรียกด้วยรอยยิ้มวูไซโดพยักหน้าให้ถังอูหลิน ถังอูหลินยิ้มและพยักหน้าทุกคนอยู่ที่นี่เริ่มกันเมื่อคุณพร้อม เขาสังเกตเห็นว่ามีแสงแห่งศรัทธาที่แข็งแกร่งมากในดวงตาของหลัวกุ้ยซิงทั้งห้า ดูมั่นใจมาก แล้วพิสูจน์ด้วยความเข้มแข็ง ทันใดนั้นวูชางกงก็มาถึง สวัสดีอาจารย์อูทุกคนทำความเคารพอูชางกงด้วยความเคารพ วูชางคงกล่าวว่าขึ้นเวทีขณะที่เขาพูดเขาเป็นคนแรกที่ก้าวขึ้นไปบนเวที ในเวลานี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเวทีการแข่งขันแล้วเมื่อเห็นว่าอาจารย์มาถึงแล้วนักเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่1และ2ก็รวมตัวกันเพื่อรอคอยการดวลสูงสุดระหว่างชั้นประถมศึกษาปีที่1และชั้นที่1ในความเป็นจริงแม้แต่หยวนเอินและเล่อเจิ้งอยู่ก็ยังอยากรู้อยากเห็นทั้งอูหลินและคนอื่นๆก็แข็งแกร่งมากอยู่แล้วทีมประเภทที่1ชั้นประถมศึกษาปีที่1กล้าที่จะท้าทายพวกเขาและยังมีความมั่นใจที่จะชนะ หยวนเอินและคนอื่นๆก็รู้เกี่ยวกับการจัดอันดับของวูไซโดในรายชื่ออัจฉริยะของเยาวชนแต่พวกเขาไม่เห็นความแข็งแกร่งของพวกเขาจริงๆท้ายที่สุดพวกเขาเล่นกับถังอูหลินและคนอื่นๆเท่านั้นคลาสวันของชั้นประถมศึกษาปีที่1ไม่อนุญาตให้วูไซโดและคนอื่นๆเล่นโดยธรรมชาติเพราะความแข็งแกร่งที่ได้กว่าของพวกเขา รายชื่ออัจฉริยะของเยาวชนมีความหมายก่อนเข้าเรียนที่เชรคอะคาเดมี่ แต่นักเรียนสามารถพัฒนาได้มากแค่ไหนหลังจากเข้าเรียนที่เชรครายชื่ออัจฉริยะของเยาวชนในอดีตจะตัดสินได้อย่างไร แต่หยวนเอินก็อยู่ในรายชื่อด้วยเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงยังมีแนวคิดบางอย่างเกี่ยวกับรายชื่อนี้ ตั้งแต่พวกเขาแพ้การแข่งขันในภาคการศึกษาที่แล้วหยวนเอินทำงานหนักมากเป็นเกียรติสำหรับชั้นเรียนที่1ของชั้นประถมศึกษาปีที่1แต่น่าเสียดายสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่2ของพวกเขา แม้ว่าเธอจะเป็นเพื่อนกับถังอูลินเป็นการส่วนตัวแต่เธอก็ไม่เคยผ่อนคลายเมื่อมีเกียรติในชั้นเรียนปีนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะต้องเอาชนะถังอูหลินให้ได้สักครั้ง คลาส1เกรด2ต้องเอาชนะคลาส1เกรด1ดังนั้นเขาจึงมาในวันนี้ไม่เพียงแต่เพื่อสังเกตพัฒนาการของถังอูหลินเท่านั้นแต่ยังมาดูนอกจากถังอูหลินและคนอื่นๆซึ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งในชั้นเรียนที่1ระดับหนึ่งและคนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นถังอูหลินและคนอื่นลงมาเป็นตัวสำรอง ถังอูหลินและคนอื่นๆมีเพียง6คน1คนจากทีมที่มีสมาชิกมาตรฐานที่สุด7คน และคนสั้นน่าจะได้รับเลือกจากคู่ต่อสู้ในวันนี้ เล่อเจิ้งอยู่และหยวนเอินยืนเคียงข้างกันและคนอื่นๆอีกหลายคนจากชั้นหนึ่ง ชั้นสองที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งล่าสุดอยู่ข้างๆหยวนเอิน อย่างไรก็ตามนอกจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1และ2แล้วไม่มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สูงกว่ามาเลยหลังจากชั้นประถมศึกษาปีที่3นักเรียนของวิทยาลัยเชรคได้ก้าวสู่ระดับใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าถังอูหลินและคนอื่นๆจะมีความหวังเพียงใดผลการเรียนของพวกเขายังเด็กอยู่และพวกเขาไม่สามารถคุกคามหรือกดดันรุ่นพี่ได้ ศิษย์อาวุโสที่ยังไม่ถึง20ปีกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียวโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่พวกเขาจะได้ชิงตำแหน่งในราชสำนักชั้นในฉันจะให้ความสนใจกับการแข่งขันในชั้นเรียนในระดับต่ำกว่าได้อย่างไร 5-5 มีเพียง5คนของวูไซโดและคนอื่นๆและโดยธรรมชาติแล้วถังอูหลินและคนอื่นๆสามารถเล่นได้เพียง5คนเท่านั้น คราวนี้คนที่ไม่ปรากฏตัวถึกแทนที่ด้วยซูลี่จือเย่ชิงหลานเล่นแทนเขา ในความเป็นจริงปีการศึกษาได้ผ่านไปแล้วและนักเรียนระดับประถมคนแรกที่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเย่ชิงหลานเป็นเพียงไม่กี่คนในทีมของพวกเขา โดยปกติแล้วเย่ซิงหลาน จะเก็บตัวเป็นคนต่ำต้อยในชั้นเรียนและไม่เคยฝึกฝนกับนักเรียนคนอื่นๆเธอเป็นคนเงียบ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 และสวยงาม ดังนั้นแม้แต่วูไซโดและคนอื่นๆก็รู้ว่าเธอไม่ได้อ่อนแอแต่พวกเขาไม่รู้ว่าเธอแข็งแกร่งแค่ไหน ทั้งอูหลินยืนอยู่ตรงกลาง การก่อตัวของทั้งสองด้านจะแตกต่างกันเล็กน้อยโดยหันหน้าเข้าหากันโมเมนตัมเริ่มไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆวูชางคงยืนอยู่กลางเวทีการแข่งขันและมองดูทั้งสองฝ่าย เริ่มเกม ไม่มีการนับถอยหลังและไม่มีการเตรียมการเพิ่มเติมสำหรับพวกเขาบนเวทีการแข่งขันที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง100 เมตร เขาประกาศโดยตรงถึงการเริ่มต้นการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดระหว่างคลาส1เกรด1ทั้งอูหลินเป็นคนแรกที่รีบวิ่งออกไปใช้เท้าซ้ายกระทืบพื้นและด้วยเสียงบูมเวทีการแข่งขันทั้งหมดดูเหมือนจะสั่นสะท้านจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าหาหยางเหนียนเซียที่อยู่ตรงข้ามเขาราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ ขณะที่เขากระทืบเท้าขวาลงบนพื้นหยางเหนียนเสียก็ตกใจพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ความแข็งแกร่งของเขาดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน ในตอนแรกเมื่อเขาเข้าโรงเรียนครั้งแรกถังอูหลินยังดูเขียวขจีเล็กน้อย1 ปีต่อมา เมื่อมองดูเขาตอนนี้นอกจากความมั่นใจที่แข็งแกร่งแล้วเขายังมีลักษณะการครอบงำที่เขาไม่เคยมีมาก่อน นี่คือการสะสมชัยชนะอย่างต่อเนื่องและการพัฒนาตนเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป หยางเหนียนเสียงเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าและส่งเสียงคำรามยาวๆแม้ว่าเขาจะไม่ได้รีบออกไปทันที แต่ร่างกายของเขาก็พองตัวอย่างรวดเร็วและปลดปล่อยวิญญาณหมีสีทองเข้มร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาเดินไปหาถังอูหลินนี่คือการต่อสู้ของความแข็งแกร่ง วูไซโดและชูหยูเฉิงรีบออกมาจากทั้งสองฝ่ายพร้อมๆกันพวกเขาเร็วมากจนดูราวกับว่าพวกเขากำลังจะเลี่ยงผ่านถังอูหลิน และเผชิญหน้ากับเย่ชิงหลานและเซี่ยเซี่ยแต่พวกเขาเพิ่งวิ่งไปได้10 เมตรและทันใดนั้นทั้งสองก็เปลี่ยนทิศทางโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ถังอู้หลินรีบเร่งจนไม่ทันตั้งตัวการขาดการเชื่อมต่อนำไปสู่สถานการณ์ที่กองทัพโดดเดี่ยวลึกเข้าไป ในเวลานี้เขาอยู่ห่างจากหยางเหนียนเสียไม่ถึง10 เมตรและวูไซโดและชูหยุงก็เปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหันและด้วยการเปลี่ยนแปลงเพียงชั่วครู่นี้ พวกเขาก็กลายเป็นวัดเดียวกันในทันทีด้วยความแข็งแกร่งของคน3 คน พวกเขาล้อมถังวูหลินพร้อมกัน ใต้เวทีหยวนเอินอดขมวดคิ้วไม่ได้เมื่อเห็นฉากนี้ด้วยปัญญาการต่อสู้ของถังอูหลินจะเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร ตอนที่501ทางตัน ในขณะนี้เหล่ากุ้ยชิงที่ถูกคุมขังได้เคลื่อนไหวทันใดนั้นแสงสีเงินชิ้นหนึ่งก็ลอยขึ้นจากใจกลางเวทีการแข่งขันแสงสีเงินนี้แปลกมากดูโปร่งแสง แต่มันคือของจริงความผันผวนเชิงพื้นที่ที่รุนแรงทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจน ในเวลานี้ถังอูหลินและพรรคพวกเห็นว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นจากร่างของเหล่ากุ้ยชิงไม่ใช่วงแหวนวิญญาณ3วงอีกต่อไปแต่เป็นสิ่ง ถูกต้องเหล่ากุ้ยชิงได้ก้าวไปสู่วงแหวนที่4แล้วซึ่งเป็นหนึ่งในความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาในการต่อสู้วันนี้ สีเหลือง2สีสีม่วง2สีนิกายวิญญาณ4วงแหวน ทักษะวิญญาณที่เขาใช้ในเวลานี้คือทักษะวิญญาณที่4ของเขาแบ่ง2อาณาจักร นี่เป็นทักษะจิตวิญญาณประเภทอวกาศที่ทรงพลังมาก ซึ่งสามารถแบ่งพื้นที่ได้ทันทีแบ่งออร่าและคุณสมบัติองค์ประกอบทั้งหมด เหมือนกับการแบ่งสถานที่ออกเป็นสองโลก นั่นจึงเรียกว่าการแยกดินแดนทั้งสองออกจากกัน ภายในเขตแดนระหว่างสองอาณาจักรนี้ไม่มีการเข้าหรือออกกล่าวอีกในหนึ่งถ้าถังอูหลินเลือกที่จะแยกตัวออกมาตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะพุ่งเข้าไปในระยะที่แยกจากกันของทั้งสองโลกด้วยวิธีใดเขาจะถูกส่งผ่านทางไกลทันทีก่อนที่ผลของการแยกของทั้งสองโลกจะเสร็จสิ้น ภายใต้สถานการณ์บางอย่างทักษะวิญญาณนี้เป็นชีวิตที่มีมนต์ขลังอย่างแน่นอน เหล่ากุ้ยชิงใช้ทักษะวิญญาณที่สี่ทันทีที่เขาขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวนั่นคือการโกงถังอูหลิน ทุกคนรู้ว่าถังอูหลินเองนั้นแข็งแกร่งที่สุดในทีมของถังอูหลินเขาเป็นแกนหลักและผู้บัญชาการของทีมในการต่อสู้แบบทีมตราบใดที่เขาสามารถเอาชนะได้ก่อนโอกาสชนะก็จะมากขึ้น ถังอูหลินและคนอื่นๆเป็นตัวแทนของการต่อสู้ระหว่างระดับที่1และ2ส่วนหลัวกุ้ยซิงและคนอื่นๆก็เห็นด้วยตาของพวกเขาเองจากนั้นจึงวางแผนยุทธวิธีโดยละเอียด ถังอูหลินชอบที่จะรีบเร่งออกไปตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ลุยลึกคนเดียวและพวกเขาชัดเจนมากเกี่ยวกับวิธีการต่อสู้เพื่อให้ได้โอกาส สิ่งนี้อาศัยการควบคุมเชิงพื้นที่ของกู่เย่ที่สามารถพาเขากลับมาได้ตลอดเวลา เมื่อฝ่ายตรงข้ามแสดงจุดอ่อนถังอูลินและพันธมิตรของเขาจะเปิดการโจมตีที่ทรงพลังทันทีและคว้าชัยชนะครั้งสุดท้าย และเหล่ากุ้ยชิงก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้การแบ่งโลกสองใบของเขาไม่เพียงแต่สามารถดักจับผู้คนได้เท่านั้นแต่ที่สำคัญเขายังสามารถแยกแยะความผันผวนของพื้นที่ทั้งหมดได้อีกด้วย กล่าวอีกในหนึ่งภายใต้อิทธิพลของการแยกโลกทั้งสองความกว้างของเส้นแบ่งของเขาอยู่ห่างออกไป30เมตรและเป็นไปไม่ได้ที่กู่เย่จะเทเลตถังอูหลินกลับมาเพื่อช่วยถังอูหลิน เขาต้องข้ามส่วนหน้าของทั้งสองโลกกระบวนการนี้ใช้เวลาอย่างน้อย5วินาทีและ5วินาทีภายใต้การโจมตีอย่างเต็มที่หลัวกุ้ยซิงคิดว่ามันเพียงพอที่จะเอาชนะถังอูหลิน ตราบใดที่ถังอูหลินพ่ายแพ้มันจะง่ายกว่ามากที่จะจัดการกับกู่เย่และคนอื่น ฮ่าฮ่า ดังนั้นเมื่อถังอูหลินรีบออกไปจริงๆหลัวกุ้ยซิงก็ดีใจมาก เขารู้ว่าโอกาสมาถึงแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเขาวูไซชูหุงหยูและหยางเหนียนเสียและทิ้งความภาคภูมิใจในรายชื่ออัจฉริยะรุ่นเยาว์โดยสิ้นเชิงและทั้งสามคนก็ปิดล้อมถังอูหลิน พลังวิญญาณในปัจจุบันของหยางเหนียนเสียสูงถึงระดับ39พร้อมกับทั้งสองซึ่งเป็นระดับ42แห่งการวัดที่1ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรถังอูหลินก็ไม่มีโอกาส เมื่อเผชิญกับฉากดังกล่าวถังอูหลินก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกันรู้แล้วพวกเขามาเตรียมพร้อม ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาก็โชกโชนพอๆกัน เมื่อเห็นการแบ่งโลกทั้งสองที่อยู่ข้างหลังเขา เขารู้ว่ากู่เย่ไม่สามารถเทเลตตัวเองกลับไปได้เหล่ากุ้ยชิงยังเก่งในการเทเลตในอวกาศในหมู่พวกเขาต้องมีความหมายในการยับยั้งกู่เย่ ตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันพึ่งได้คือตัวฉันเอง ในสถานการณ์นี้ถังอูหลินไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใดและเริ่มใช้ความสามารถวิญญาณที่สองของหญ้าเงินสีน้ำเงิน การก่อตัวของหนามสีน้ำเงินเงินเพิ่มขึ้นในพื้นที่ขนาดใหญ่และทันใดนั้นหญ้าสีน้ำเงินเงินจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นจมอยู่ในนั้น ด้วยพลังของวูไซโดและคนอื่นๆ แน่นอนว่าพวกเขาไม่สามารถหยุดได้ด้วยหนามแต่ยังคงล่าช้า ความเร็วของทั้งสามคนช้าทั้งหมดในหมู่พวกเขาอย่างเหนียนเสียนเซียหมีหมิงถังคำสมรรถภาพทางกายที่ยอดเยี่ยมของเขาเพื่อพุ่งเข้าใส่ชุดแทงสีน้ำเงินเงินแขนของเขา ก็เพิ่มขนาดเป็น2เท่าเหวี่ยงขึ้นกวาดไปทั่วด้วยแรงมหาศาลและเดินตรงไปถังอูหลินรีบวิ่งไปที่ตำแหน่งเดิมของเขา เคียวมรณะของชูหยูเฉิงก็กวาดออกไปเช่นกันตัดหญ้าสีน้ำเงินและสีเงินและดาบแสงขนาดใหญ่ก็พุ่งตรงไปที่ถังอูหลิน วูไซโดทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและในวินาทีต่อมามันก็กลายเป็นการต้อนรับและวิญญาณก็พุ่งเข้าใส่ถังอูหลินจากกลางอากาศ โมเมนตัมของการล้อมรอบเสร็จสมบูรณ์ในเวลานี้ ไม่เพียงเท่านั้นรัศมีสีเงินยังมาถึงเท้าของถังอูหลินในทันทีทักษะการควบคุมวิญญาณที่กักขังเหล่ากุ้ยชิงล็อกอวกาศ สมาชิกของอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งสี่เข้าปิดล้อมถังอูหลินในเวลาเดียวกันต่างงัดเอาความสามารถของตนออกมาใช้อย่างเต็มที่ ในขณะนี้ถังอูหลินเกือบจะอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ไม่ต้องพูดถึงฝ่ายตรงข้ามแม้แต่คนของเขาเองก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดี แม้ว่าความเร็วของเซี่ยเซี่ยเย่ชิงหลานจะเร็ว แต่หลังจากผลกระทบครั้งแรกในการแยกโลกทั้งสองออกจากกันและถูกเทเลตกลับมา พวกเขาเพิ่งเริ่มเลี่ยงผ่านทั้งสองด้านอย่างน้อย3วินาทีก่อนที่พวกเขาจะมีบทบาทช่วยเหลือ องค์ประกอบที่อยู่ด้านหน้าของกูเย่ผันผวนอย่างรุนแรงแต่น้ำที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถดับความกระหายได้ไม้เท้าดาราของสวีเสี่ยวเหยียนถูกยกขึ้นเหนือหัวของเธอแล้ว แต่เธอไม่ได้เคลื่อนไหวในเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรถังอูหลินกำลังเผชิญกับทางตัน กูเย่ตะโกนอย่างฉุนเฉียวและชี้มือขวาของเธอขึ้นไปในอากาศ ในที่สุดลูกบอลเพลิงสีน้ำเงินสองลูกก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นด้วยเปลวไฟหางที่พร่างพราว พวกมันดึงส่วนโค้งอันสง่างามสองอันและบินจากทั้งสองด้านไปยังใจกลางสนามรบพลังทางจิตวิญญาณอันทรงพลังควบคุมลูกไฟเพื่อเลี่ยงการแบ่งแยกของทั้งสองโลก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็สายเกินไปในแง่ของเวลา แสงสีเงินกระพริบและร่างกายของถังอูหลินยังคงทนต่อการปราบปรามพื้นที่กักกัน รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของหลัวกุ้ยซิงแล้วและวูชางกงก็มาถึงใกล้สนามรบแล้วเมื่อเขาพบว่าถังอูหลินไม่สามารถต้านทานได้ เขาจะช่วยเขาออกจากสนามรบทันที เหล่ากุ้ยชิงไม่คาดคิดว่าเขาจะกักขังถังอูหลินได้จริงๆแต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาช้าลงเพื่อที่เขาจะได้ไม่ใช้สถานะที่ดีที่สุดของเขาเพื่อจัดการกับการโจมตีที่รวมกันจาก3ทิศทาง เมื่อแก้ไขถังอูหลินแล้วเกมจะง่ายขึ้นมากในสถานการณ์แบบ5 ต่อ 4 ถังอูหลินเป็นแกนหลักและเป็นหนึ่งในสองคนที่แสดงทักษะการหลอมรวมวิญญาณหากไม่มีเขากู่เย่จะไม่สามารถแสดงทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ได้เพียงลำพัง สำหรับคนอื่นๆแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแต่พวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับบทบาทของถังอูหลินด้วยคนอีกคนหนึ่งพวกเขาก็เพียงพอที่จะชนะ เจิ้งอี้หรานงูเขียวเริ่มพ่นหมอกพิษสีเขียวเป็นบริเวณกว้างแล้วและหมอกพิษก็ลอยขึ้นจากทั้งสองด้านตามแผนของเหล่ากุ้ยชิงหลังจากที่ถังอูหลินได้รับการจัดการ คู่หูทั้งหมดก็ถอยเข้าไปในหมอกพิษเพื่อทำการปรับบางอย่างแล้วอาศัยความได้เปรียบด้านตัวเลขชนะเกมสุดท้าย เช่นเดียวกับที่เขาพูดกับถังอูหลินพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ไม่ให้ความร่วมมืออีกต่อไปหลังจากช่วงเวลานี้พวกเขาร่วมมือกันโดยปริยายและไว้วางใจซึ่งกันและกัน ขุมกำลังโดยรวมของทีมดีขึ้นอย่างมาก การควบคุมพื้นที่กักกันแรงขับภูตผีฝ่ามือยักษ์ย้ายหมีทองคำเคียวมรณะการโจมตีจาก3ทิศทางตกลงมาพร้อมกันถังอูหลินกำลังตกอยู่ในอันตราย อย่างไรก็ตามในขณะนี้วูไซโดซึ่งเป็นคนแรกที่รีบไปหาถังอูหลินได้เห็นรอยยิ้มของถังอูหลิน เขายังคงหัวเราะเป็นไปได้ไหมว่าในสถานการณ์เช่นนี้เขายังมีหนทางที่จะต่อต้านเป็นไปไม่ได้ ทันทีที่ความคิดนี้ปรากฏขึ้นในใจของวูไซโดเธอเห็นแหวนวิญญาณสีทองสองวงลอยขึ้นมาจากร่างของถังอูหลิน ใช่สองจริงๆแล้วสองจู่ๆลางสังหรณ์ไม่ดีก็เกิดขึ้นในใจของวูไซโดเดิมทีเธอไม่กล้าออกไปไหนทั้งหมดเพราะกลัวว่าจะทำร้ายถังอูหลิน แต่ตอนนี้เธอเพิ่มพลังวิญญาณของเธอทันทีให้พลังโจมตีของเธอแข็งแกร่งขึ้นจนสุดขีด แขนขวาพองเป็นเกล็ดสีทองท้ายที่สุดแล้วการจำกัดพื้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและเป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดเลือดของถังอูหลินไม่ให้ไหล เทคนิคแหวนวิญญาณสายเลือดร่างมังกรทอง